สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้จะไม่พูดเยอะนะ ยังไม่หายเจ็บปากเลย <laughs> ขอโทษด้วยนะ ก็วันนี้หวยเราเข้าตัวกลับเนาะเป้ให้89มันออก98เนาะก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยด้วยนะคะเนาะถ้าใครไม่ถูกก็มาเอาใหม่นะพรุ่งนี้เนาะเป้จะไปแบบ <laughs> เจ็บร้อนในโคตรทรมานสายวิ่งสายรูดคือ7นะคะ รองคือ6เนาะ78 79 73 77แล้วก็76 63 69 83แล้วก็89 3ตัว879 663 976วิน 639 7 6 8ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็กดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะเนาะกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้า <laughs> อายเพื่อนหรืออะไรก็แชร์ให้แล้วค่อยไปลบทีหลังก็ได้นะคะ <laughs> ก็จะขอขอบคุณมากเลยนะคะเนาะเป้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มากดไลค์กดแชร์ให้เป้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณที่มากดติดตามเป้เนาะก็ให้มีอะไรก็มีแต่คำขอบคุณขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะเนาะพรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ รับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ